อุดร มันมาหาอยู่อุดรไม่เห็นกลับมาแล้วเหรอลูกฮะใครทิ้งหนูลูกอืม ใครทิ้ง มึงอะไรทิมกู
อืมแม่น
<laughs> ทิมกูไว้อยู่บ้านแล้วก็พากันไปเที่ยว
เออ
อืม เฮ้ย
เก็บเลย
ฮับไปยังอุดรฮับไว้แล้วก็มาเลี้ยง ฮับไว้ถ้าแตกหยัง ฮับไปแล้วก็หนีเบิดเฮ้ย ไปคักไปแน่ ติดหีบ่หืมคือกักก็พอแต่ขั้นเลย
เออไม่เจอกันนานเลยอ่ะทุกคนสวัสดีครับสวัสดีนะช่องนี้จำกันได้ไหม <laughs> ไม่เจอกันนานเลย <laughs> ขอกล้องหน่อยดิขอกล้องหน่อยไม่เจอกันนานเลยขอกัดแขนหน่อยได้ไหมอ่ะโอ้โห
จะไปหาเฮ็ดพ่อค่ะลูก
โอ้ยเจ็บ เจ้ามานี่ลูกเจ้ามาหาพ่อดิ เขาเจ้ามันงอนนะครับเพราะว่า ไม่มีใคร อ่า ผมรับรับไปอยู่อุดรแล้วไม่มีใครอยู่ด้วยนะครับเก่งก็ไปเที่ยวอยู่แต่บ้านบ้านมันก็เลี้ยงไม่เป็นนะครับยายก็เลยต้องเอามันกลับมาวันนี้ก็กลับมาแล้ว
งูเอากลับมา
เอิมมันก็เลยเอากลับมาเจ้ามาพ่อเร็วไม่เครียดลูกไม่เครียดมาเร็ว มา มาเร็ว มาพ่อเร็วมามาหายเครียดมาเร็ว มา เกลียดเกลียดโดนเครียดข้างนี้ จำ อีกบ่ไปหาจักเทียเลยจะ เครียดนะยายนะ นะอืมแมนบ่ยาย
ต้องไปหามัน
มาบอกกันทั้งสองมือเจ้าคือใครเองลึงดีใช่ปะ
อ้าว
อืม
นี่นะมึง
เฮ้ยทุกคนบอกว่าทุกคนถามหาข้าวข้าวข้าวเหนียวนะครับไม่ได้เจอหน้านานนะครับผมในช่องกี่วันแล้วเป็นอาทิตย์เป็นเดือน วันนี้ผมยังอยู่เฮียยังไม่ตายเลยแม่อย่าเพิ่งกลัวเดี๋ยวผมคุยกับกล้องอยู่แม่แม่อย่าเพิ่งกวนคุยกับกล้องอยู่ ทุกคนคิดถึงเสียงผมจังเลยแม่อย่าเพิ่งกวนโคตรแม่มึงอย่าเพิ่งกวน เจ้ามาหาพ่อหน่อยแล้ว เจ้ามามามาพ่อไม่ทิ้งนะลูกพ่อมาหาแล้ว เออเจ้าเจ้าพ่อมาหาแล้วเร็วๆมามามาหาพ่อเร็วพ่อพ่อไม่ทิ้งแล้วเร็วๆไม่ทิ้งแล้ว มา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 ไม่ทิ้งละไม่เอาไปละไม่เอาไปทิ้งละ
โอ้ยตอนแรกก็ขี่เลย เอาโถด่วนเขาจอยเบิด เฮ็ดเขาก็ไม่เป็นแต่ก็แตกอ่ะ
ไม่มีเพื่อนเลยเหรอไอ้จากอ่ะเจ้ามาหาพ่อมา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 
มันเสียใจมันบ่ได้แล้ว
มันเสียใจไหมอ่ะ แมนอยู่ยาย
เสียใจมันบ่ได้
แมนบ่อีกกระเทือกอีกบักกะแบงบ่อีกกระเทือกตีน บ่เคยใส่ใจดอกมันติดหีบักนี่
บักได้
มาเล่นเลยสิ ไม่ได้ทำแล้วอย่าอย่าแล้วไม่ได้ทำเลยอ่ะ ไม่ได้ทำเลย เจ้ามาพ่อมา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  มาอย่ากดพ่อมามาพ่อมาแล้วมา มามาหาพ่อแล้ว
มึงถิ่มมัน
มึงล่ะมันไปแล้วมึงกับทีมมัน
ป้าดแม่มันไปเกมบอกว่าพาลูกมาหากูเนี่ยเพราะเองไปทีมเนาะกูต้องพามันกลับ
เอากูนึกว่ามึงอยู่บ้านเนาะกูก็ไปเที่ยวกันเนาะมาหาพ่อมา มามา
เหี้ยไปงอเลย
มามาหาพ่อเร็วมามามาพ่อให้ไก่ตัวหนึ่งมาพ่อให้ไก่ตัวหนึ่งมาเร็วเร็วเร็ว พ่อให้ไก่ตัวหนึ่งพ่อให้ไก่ตัวหนึ่งเออนั่งลงนั่งลงนั่งลง
โอ
เห็น้แก่ไก่
แม่นดอกมันบ่หักมึง
เออ
อย่าไปรักมันลูก
ป้าป้าไปนอนกับพ่อป้า ป้าป้า
เอาเอาแม่เอาแม่
เจ้าไปนอนกับพ่อป้าเออแล้วบางทีมันตัวไง